ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์ม Olymp Trade มาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน อูเยอรมัน2เกาหลีใต้2คิวบา2นะครับ เอาแล้วครับ โอ้โห นี่มัน2-2-2จริงๆนี่ โอเคครับมา2-2-2นะครับ คุณปราบครับสีฟ้าครับเยอรมันคู่กับสีเหลืองครับคุณมาคิมัตเยอรมันเช่นกันนะครับ โอ้โห <laughs> ส่วนสีม่วงนะครับ คุณวีดีครับเกาหลีใต้ครับคู่กับสีแดงเกาหลีใต้เช่นกัน โอ้โห ฝั่งนี้คิวบา2นะครับ สีเขียวกับสีน้ำเงิน อันนี้เป็น random หมดใช่ไหมครับ อันนี้ผมไม่ได้ดูเนาะ <laughs> นี่สิถึง2-2ของจริง ลื่นปืดลื่นปืดครับไม่แหลกด้วยวันนี้ไม่แหลกเลยครับ สนุกแน่นอนครับ งาบไปครับ ยึดตรงน้ำมันได้ก่อนนะครับคุณมากิมอส นี่ครับมาเก็บแร่เป็นแร่เพชรนะครับ ฝั่งนี้ครับ เปลี่ยนแร่ทองให้กลายเป็นแร่เพชรให้หมดนะครับหมาวิ่งไล่ต้อนกันครับ งาบงาบงาบไหมงาบไหมวิ่งมาเจอเซนที่เซนที่ไม่เจอหมา หมาหมาใครอยู่หมาใครจะไป วิ่งเข้ามาจนมุมแล้วงาบหัวก็ให้ ล็อกเก็ตเทียเริ่มมานะครับ แต่ฝั่งนี้เขามีป้อมซอยอยู่นะครับ โรงน้ำมันตัวนี้ยังไม่ได้ยึดนะครับ ของคุณอัพครับ น่าจะยังไม่คุ้นกับ map นะครับ ฝั่งคุณทีเจก็เช่นกันครับ มีโรงน้ำมันอยู่นี่หนึ่งโรงครับ แต่ลืมนะครับ ต้องเอาไอบีมาไล่ยิงล็อกเก็ตเทียครับ ฝั่งคุณปราบก็ยังไม่ได้ยึดโรงน้ำมันตัวนี้ไปนะครับ ข้างๆบ้านครับ
Overwhelm and destroy. Power to overwhelm and destroy. The product of a tortured brain.
ได้ยินเสียงซิลเลดี้ครับ ของใครเอ่ย อู้ซิลเลดี้มาอย่างเยอะครับ ของใครบ้างครับเนี่ย
Destroy.
อ้าว
Product of a tortured brain.
mission จะ complete หรือเปล่าครับต้องมารอดูครับ ต้องรอดูจังหวะบวกกันนะครับใครจะอยู่ใครจะไปครับ เอาถอยถอยถอย แต่ฝั่งนี้ขึ้นเซนที่มานะครับ ได้ไหมได้ครับอุ้ยได้เลยได้ฐานใหญ่ด้วยครับเอาแล้วครับอุ้ยคุณทีเจโดนก่อนครับ ลงแร่ลงแร่อุ้ยไม่ทันครับ ฐานใหญ่คุณทีเจไปเรียบร้อยครับไปตั้งแต่ก็ไปตามครับ เสียหายหนักครับแบบนี้ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เกียร์วิ่งมาเปิด map ครับโอเคครับเห็น map เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ลงน้ำเรียบร้อยครับคุณมากิมอนครับ เอ้าเจอครับสีม่วงครับถ่ายบ้านไปเรื่อยครับอู้ตามสปายไปเรียบร้อยครับ ได้ไปแทบไม่ได้ครับเกือบครับโอ้โห นี่ครับ ฝั่งคุณรัสเซียกับคุณวีดีครับเล่นหน่วยซิลนะครับอ้อมมาตุ๋ยครับเรียบร้อยเลยครับ โดนเหมือนกันครับฐานใหญ่ก็ไปเช่นกันครับ โอ้โหคุณปราบครับโดนแล้วครับ ต้องมาดูฝั่งนี้ยังไงครับ mission complete มากครับ คุณรัสเซียคุณวีดีครับ ฝั่งนี้น่าเห็นหน่วยซิลแล้วครับเอามากันครับน่าจะเข้ายากครับแบบนี้ aircraft มาแล้วเจอของหนักครับคุณมากิมอส aircraft เรือสอยเรือสอยเรือน้ำครับ ฝั่งนี้ก็ aircraft เช่นกันนะครับโอ้โห เปลี่ยนเดียวกันเลยครับ ทันย่ามาแล้วครับ พิซึมพิซึม พิซึมแทงครับ มาไล่ถอยครับต้องถอยครับต้องถอย แต่ครับพิซึมแทง จะโฟกัสฝั่งไหนก่อนครับเนี่ย นี่ครับ Battle Fortress ครับคุงไอวี aircraft ก็มานะครับ aircraft ยิงครับยิงลงมาครับ เอาครับ aircraft aircraft ใครอยู่ใครจะไป พยายามตัดก่อนครับเอาให้ล่วงเอาให้ล่วง เอาแล้วครับ2 เป็น 3ลำนะครับ ตอนนี้จมเรือครับพยายามจมเรือให้ได้ก่อนครับ เอาของใครจะอยู่ของใครจะไปแบบนี้จมเรียบร้อยครับ โอ้โห aircraft ของคุณใบมอด จมได้แน่นอนครับแบบนี้ โดนตุ๋ยครับโดนตุ๋ยต้องกลับฐานครับแต่ฝั่งนี้ก็ใช้ aircraft เช่นกันนะครับแต่ฝั่งนี้เขามีเรือสอยเหมือนกันนะครับ ต้องไล่ไถครับไถ aircraft ไปครับ ไล่กลับบ้านครับ เข้มมากครับแต่ละคนวันนี้ สงครามทางเรือครับ มาเรื่อยๆครับพยายามตัด Mirage Tank ไปครับ เทสตอมของคุณมากิมอสมาเรียบร้อยนะครับ แต่ Chronosphere ของ คุณวีดีกำลังใช้งานได้ครับ Iron Curtain มาแล้วครับ เอาแล้ว ตัดมาที่ฝั่งนี้ยังไงครับ ส่วนคุณปราบครับวิ่งไถบ้านครับคุณจีเจ จะกันไหวไหมมี Mirage Tank นะครับ น่าจะเข้าเอา spy เข้าฐานหรือเปล่าครับ ได้รถหนึ่งบ้างมาครับ มือช็อตไฟฟ้าครับเจอ Mirage Tank แก้ทางครับยิงนัดสองนัดมันตายเลยนะครับโอ้แต่ยังกันได้ครับ เอายังไง ไม่ใช้เหนือซิลวิ่งก็ใส่ครับเอาเหนือซิลวิ่งยิงครับนี่ครับแต่มี sniper ด้านในครับ ฝั่งคุณมาต้องปั๊มเรือมาสู้ใหม่ครับ โคโนไปไหนครับเนี่ย เอ้าโคโนทันย่าครับ ทันย่ามาครับ ถอยครับถอยครับพยายามเข้าโต๊ะฐานใหญ่ไม่ได้ครับ คุณวีเดียครับ เอาไง Battle Fortress ไถไปเรื่อยๆ มันต้องถอยต้องถอยครับ Battle Fortress แตกไหม Battle Fortress แตกเรียบร้อยครับฝั่งนี้ก็มาครับสงครามทางเรือทางบกครับ Battle Fortress 3บ้าง แตกเหมือนกันครับ Battle Fortress เอาใครอยู่ใครจะไป แต่ฝั่งนี้3บ้างนะครับ IFB ครับ ไถไปเรื่อยครับ โอ้โหคุณวีดีไม่ไหวครับจังหวะนี้จมหมดครับเรือ เอาแล้วครับ แต่ฝั่งคุณรัสเซียนี่ครับพยายามมาไถบ้านฝั่งคุณอัพกับคุณทีเจนะครับ มาต่อครับคุณปราบครับวิ่งเข้าใส่เลยครับ รอบนี้ครับเอายังไง ไม่ผ่านเช่นเดิมครับ โอ้ unit ที่เป็นรถเยอะมากครับมี Rhino 3บ้างแล้วครับมีฮอด้วยครับแต่นี่ครับฝั่งคุณรัสเซียพยายามวิ่งไล่ต้อนครับ โซนครับโซนครับโซนครับ Battle Fortress โซนครับ เอายังไง ไม่ไหวไม่ผ่านครับข้างในเป็น sniper หรือเปล่าครับไม่ใช่ครับ ทันย่าครับข้างใน นี่ครับฝั่งนี้ก็ไล่ไถบ้านเช่นกันครับ aircraft 2ลำนะครับ เอายังไง เอ้ามีหน่วยซิลครับนี่ครับใช้หน่วยซิลมาโจมครับเรียบร้อยเลยครับคนรัสเซียครับ โอ้แก้ทางกันไปแก้ทางกันมาครับ คู่นี้ไม่มีใครยอมใครครับ โคโนไปไหนครับโคโนลงน้ำหรือเปล่าครับน่าจะโคโนลงน้ำไม่งั้นก็โคโนมาฝั่งนี้ครับ ไถบ้านนะครับ เอายังไง เอาของคุณดีเจไลโน่ ไม่ไหวครับ เจอพิซึมแทงครับ อัพเบเทิลฟอร์เทส เอาเราจะวิ่งเข้าใส่ครับ มีออมดากมาครับ ไขบ้านไปเรื่อยครับพิซึมแทงครับ ฝั่งนี้เลือกที่จะคุมดำใส่ครับ ต้องวิ่งถอยครับ ไม่ต้องยอมเสียพิซึมแทงไปครับเรียบร้อยครับเสียไปเลยครับ มันก็ใช้แล้วก็เกียร์ครับแต่ฝั่งนี้มีไอพีพอกันได้นะครับ สวนกันยับจริงๆครับ ผมรถเกียร์ก็มาครับผมปราบครับเราก็เกียร์วิ่งเข้าบ้านแล้วครับเอาเลยครับยังไง เราเกียร์ตัดครับ ตัดโคโนสเปียร์ครับโคโนสเปียร์หายครับพยายามตัดฐานใหญ่ครับแต่ฝั่งนี้เคลือบบ้านไปครับ เอากับสีเหลืองเข้ามาใช่ไหมครับคุณหมิงมาครับบุกทางอากาศแล้วครับ แตกครับแตกรัวๆครับแตกยับแบทเทิลแลบก็ไปเรียบร้อยครับ ได้กำไรเยอะมากครับถอยครับได้แล้วถอยครับ ต้องถอยครับ เสียหายเหมือนกันนะครับคุณวีดีครับ ต่างคนต่างโดนครับมันมากครับเกมนี้ สวนกันหมัดต่อหมัดครับ ใส่กันยับยับครับ เอาทางน้ำครับทางน้ำครับต้องถอยครับนี่ครับแต่ว่ามีเรือสอยครับ เอาแต่โลมาครับ ยิงเรือสอยครับต้องใช้เรือยิงเดิมน้ำครับ นี่ครับมาโซนให้ครับ ตัดลงน้ำมันนะครับ แตกเรียบร้อยครับได้เลยครับ ตัดที่ฝั่งนี้ใช้แล้วเทียครับมาตัดลงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะครับ เอาของคุณอัพครับต้องขายทิ้งครับไม่งั้นแตกใส่ฐานตัวเองครับ เอาวิ่งใส่ครับ ตัดไอ้นั่นคอนเทนต์ครับต้องขายทิ้งเช่นเดิมครับโอ้โหสวยแล้วครับ เจอครับตัดไปแทบต่อครับไม่มีการทางอากาศด้วยครับนี่ครับมีแค่ฝูงตุ๊บตับครับ นี่ครับไถลงน้ำมันไปครับ ตัดการเงินครับ ไม่ให้ลืมตาอ้าปากได้ ได้แล้วถอยครับ สวนกันไปสวนกันมาครับ โอ้ mission จะ complete อีกหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ มี Battle Fortress นะครับสองคันครับมาไล่โซนนะครับไล่โซนหน้าบ้านครับ เอายังไง ท่าเรือแตกเรียบร้อยครับ เอาจมเรือครับ เอาแต่โลมาฆ่าได้ครับ เอามาครับไล่ครับ ฝั่งคุณวีเดต้องถอยครับ ยามสวนกันหมัดต่อหมัดครับแต่ฝูง Rocketeer ก็ยังเหลืออยู่นะครับ มาครับก่อสะพานใส่กันนะครับเอาใครอยู่ใครไปตัดรถแรกก่อนนะครับตัดกันกันครับควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วต้องถอยต้องถอยได้รถแรกไปครับถอยครับ เอาใส่กันให้ยับครับ Battle Fortress 3บ้าง มีกิลลี่ด้วยเอาใครอยู่ใครจะไปแต่ฝั่งนี้มีหลาดแทงเยอะมากครับมีหลาดแทง3บ้างหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ตุบตับตุบตับเอาฝั่งนี้ซ่อมไม่ทันครับซ่อมไม่ทัน แต่ยังเคลียร์ได้ครับเอาแล้วครับ ยังพอเคลียร์ได้นะครับ มีหลาดแทง1คันแตกเรียบร้อย3บ้างเหรอ เอาจะวิ่งไล่โซนหน้าบ้านคืนนี้ครับวิ่งใส่คืนครับ IV 3บ้าง3คันนะครับ ลงรถไปอย่างไวครับ เอาต้องถอยถอยได้แล้วถอยครับ IV 3บ้างนี่มันเถื่อนมากนะครับ เอาจะถอยฝั่งนี้ก็จะวิ่งเข้าครับนี่ครับเป็นการไล่ต้อนครับ โอ้เล่นดีมากครับ เล่นมันครับ นี่ครับหายครับ บ้านเลยพลไปเรียบร้อยครับมี Battle Fortress ครับของคุณรัสเซียมาโซนให้ด้วยครับ โอ้ต้องเคลือบบ้านไว้เลยครับ เอาไง ถอยครับได้แล้วถอยได้แล้วถอย โอ้โห เอายังไงครับเนี่ย ถุงไอบีถอยครับต้องถอยจังหวะนี้เจอ Rocketeer มาไล่ครับ ฝั่งนี้ก็ไอบีสู้กันเหมือนกันนะครับแต่ฝั่งนี้มี1บ้างทั้งหมดนะครับว่าน่าจะได้ spy ครับ ตัดมาทีฝั่งคุณอัพครับยังไงครับคิวบาร์ครับแต่วิ่งก็ใส่เลยไหม ต่อสะพานวิ่งก็ใส่เลยไหมครับเนี่ย แต่ไม่มีบาร์แหลกคนแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ต้องมากันครับนี่ครับศึกสองด้านนะครับ ใส่กันไปใส่กันมาครับ ฝั่งนี้อ้อมครับมีอ้อมมีอ้อมมาครับ มาตุ๋ยบ้านครับ ฝูงมีหลาดแทงมาแล้ว วิ่งใส่วิ่งใส่ครับนี่ครับเรือไปที่แล้วครับตัดฐานเครื่องบินครับ ฐานเครื่องบินแตกครับของคุณปราบครับตัดตรงแรกต่อไหม ตัดตรงฟ้าครับ เอาไงลงแรกต่อฝั่งนี้มี Rocketeer มา แต่ล่วงหมดนะครับ เจอเรือสอยครับเรือสอยสามบ้างแต่เรือสอยก็น่าจะล่วงครับเจอรถถังยิงครับ ต้องถอยระยะทิ้งระยะห่างครับ นี่ครับยังกันได้นะครับ แต่นี่ครับวิ่งเข้าบ้านเหมือนกันครับโอ้ยคุณรัสเซียมาแล้วครับ โคโนไปไหน โคโนมานี่ครับ เจอโคโนครับคุณไมค์มอสครับโคโนมาฝั่งนี้ครับ เส้นที่แตกครับเรียบร้อย โอ้โหฝั่งคุณรัสเซียว่าขอบคุณครับเอาแต่คอนทิป3บ้างครับ เยอะมากครับดังกันได้นะครับ แต่บ้านจะไม่เหลือนี่ครับเจอคุณอัพครับวิ่งก็ใส่เหมือนกันครับนี่ครับ โอ้โห ไม่ไหวครับ เจอไลโน่ครับ โอ้โหโคโดซิเปีย ยังไงไปเรียบร้อยครับ ต้องขายทิ้งครับ เอาเหลืออยู่ในแค่นี้นะครับ โอ้ย สวนกันมันมากครับ ซ่อมครับตอนนี้ผมมองว่าคุณรัสเซียกับ คุณวีเดนี้ได้เปรียบแล้วครับฐานใหญ่ยังเหลือครบนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ ป้อมปืน2ป้อมครับพินบล็อก2อันแล้วก็ ป้อมซอย1ป้อมนะครับ ก็จะแตกแล้วครับนี่ครับฝั่งนี้ก็วิ่งใส่คืนครับพยายามวิ่งตัดสีเขียวครับคุณจีเจยังไง คุณจีเจเหลืออะไรเอ่ยเหลือแค่ป้อมสอย1ป้อมนะครับ ไล่โซนครับ IFV 3บ้าง3คัน2คันนะครับอีกคันนึงแตกไปละ ส่วนเรื่องครับนี่ครับ มีมิลาดแทงของคุณปราบครับ มาไล่ตุ๋ยครับโอ้ย เยี่ยแล้วครับ คุณอัพครับไม่ไหวครับ ลงแรกก็ต้องตามไปครับแบบนี้ ฝั่งคุณมากิมอสเหลือแค่บาแหลกคนนะครับตอนนี้
Player defeated.
เอาไงคุณปราบ ยอมแพ้ไปแล้วครับคุณปราบครับ แตกหมดครับตรงนี้ คุณซึมแฉงครับมาไล่เคลียร์ unit ที่หนึ่งคนครับ ยิงกระจายครับดูครับ ยิงฐานใหญ่เลยครับโอ้ยิงมาหลายคนเลยครับยังไงได้ไหมมาหลายคน ต้องถอยต้องถอย วิ่งเขาใส่ครับผ่านวิ่งโซนไอบียิงเรียบร้อยครับมาหลายคนคุณมากิมอสออกจากเกมครับ
Player defeated.
ตอนนี้เหลือแค่คุณอัพกับคุณจีจีนะครับ น่าจะเก็บงานครับมาตามเก็บงานครับคุณรัสเซียกับคุณวีดีครับ นี่ครับมาตามเก็บงานนะครับ ตัดเต็มที่ครับไอบี3บ้างครับมันเถื่อนครับ ไม่ไหวครับ ไถบ้านเก็บยับยับครับนี่ครับต้องขายทิ้งยอมแพ้เลยครับ
Player defeated.
คุณอัพยอมแพ้ครับเหลือแค่ ความสอยครับของคุณจี จีครับ
Player defeated.
เรียบร้อยครับ วันนี้เป็นคุณรัสเซียคุณวีดีนะครับที่เป็นฝ่ายชนะไปเด้อ โอ้มันมากครับแมตช์นี้